สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปลาเมื่อสุขุสุขคนครับผม ดีนะครับผมมือ กล้าถือนี่อ่าซื้อซื้อโต๊ะมาใหม่ครับนี่ครับ มาลองแกะเบิ้งพี่น้อง หลังจากไปฉีดวัคซีนมาครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนั้นเราทำความสะอาดก่อนครับฉีดแอลกอฮอล์กัน
ซื้อไหม
ลองแกะเบิ้งนะครับ ซื้อโต๊ะใหม่มาครับ
ปกติใช้โต๊ะอันนี้ค่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
นอนดินอนดิ นอนโต๊ะก่อนมันหนักอันนี้จะหนักครับ นอนก่อน ระวังเท้าเฮ้ยเดี๋ยวร่วงใส่เท้าต้องนอนลงไปหัวเมง แล้วตัวก็ดึงออกมาไง แฮปปี้ลุ้นค่ะลุ้นคุณพ่อ ระวังมือมันหนีบมือได้เนี่ย โอเคเอาของตั้งไว้สิขนำนี่ ตั้งตั้ง งงแฮปปี้งง มันจะเป็นขาล็อกนะคะ ขาล็อกค่ะ ล็อกค่ะคุณ
นี่ครับ
ล็อกให้ด้วย อ่า <laughs> อ้าวสีอ่อนเหรอไม่ได้สีเข้มเหรอ นึกว่าได้สีเข้มมาไม่ได้ดู อ่าอันนี้ให้คุณคุณเลย ให้คุณเอาของวางได้เลย นึกว่าสีเข้มมาไม่ได้ดูสี
นี่ละ
มันจะมีสีเข้มสีอ่อนนะคะ
นี่งามอยู่งามดีอยู่เลยล่ะ
เอากรรไกรค่ะ ดูบ้านแคบไปเลยของเข้ามา กรรไกรค่ะคุณ เอาไม่เปิดไฟนี้ เปิดไฟไม่ครบ แฮปปี้ลุ้น ปกติจะเอาโต๊ะเครื่องปริ้นออกมานะคะ เขาจะแย่งกันอยู่ทำงานไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็เลยซื้อโต๊ะให้ใหม่เลยค่ะ ให้รับผิดชอบไปเลยหนึ่งตัวเลย มันจะได้วางไฟนะคะ สีสวย เหงื่อออก ให้กินแอลกอฮอล์ แล้วแฮปปี้ทำไมไม่เข้าห้อง
โอเคครับผม นี่ก็ได้โต๊ะใหม่มากครับ เดี๋ยวแรกนี่สิได้ ป้ากับเขาไปเท่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมเด้อครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ